เหมือนจะตัดกับทางด้านของ เอส เอส คิว ครับตรงนี้ครับ ตัดออกมาตรงนี้ครับโอ้แล้วปั๊มยามุมโล่งๆแบบนี้โอ้แต่ว่ายิงสวนกลับไปได้ครับตรงนี้ฮะ การครับได้น็อกมา แต่นี่ฮะไลอันโดนเก็บคิวไปนะครับ ตรงนี้ได้ยินเสียงการวิ่งวนอยู่ในบ้านแล้วหันพีกลับมามีการยิงแจมมาจากไกลๆนะครับตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเพื่อนเขาไหมแล้วเรียบร้อยครับปาดฟรีๆมาตรงนี้ครับการเก็บ triple kill ไปซี่ครับ ฟาทิสครับตรงนี้ครับขี่เข้ามาชิดกำแพงได้ก่อนครับตรงนี้ฮะ โอ้แล้วปาระเบิดมาตรงนี้ลูเทอร์กอดครับโดน damage ไปโปรแกรสซิฟนี่ฮะโปรแกรสซิฟโดนสวนจากสามคิงครับน็อกไปเหมือนกันครับตรงนี้ครับ ได้แล้วตรงนี้ยังไงดีครับสามคิงครับได้ทางด้านของโปรแกรสซิฟน็อกไปตรงนี้สามคิงพยายามจะงัด grenade มาแต่มีแฟดสวนคืนไปแล้วแต่แฟดไม่เข้าแล้วงัดหัวสวนคืนเรียบร้อยครับ วิธีกรครับโดนน็อกไปอีกหนึ่งคนครับจากทางด้านของ เค วาย เจ เหลือแค่คนเดียวเอาแล้วเรียบร้อยครับฟาทิสครับโดนน็อกไปครับตรงนี้ครับลูเทอร์กอสตัดสินใจเดินขวามาครับตรงนี้ครับแล้วโดนยิงหลังฟรีๆเรียบร้อยยังไงดีนี่ฮะคนเดียวไม่สามารถช่วยเพื่อนได้ด้วยแล้วก็ช่วยตัวเองยากเช่นเดียวกันแล้วเรียบร้อยครับเบสเมลโลครับปีคิวสุดท้ายจากทางด้านของยูนิคอนซี่สปอร์ตออกมาแล้วครับ จุดที่จูครับ จุดที่จุดไปในทางด้านของ ช็อคเวฟมาอีกหนึ่งนะครับน็อกไปแล้วตรงนี้ครับฟาเท็กซ์ครับไปได้ทางด้านของไอชินามอนมา เค วาย เจ Academy ครับโดนทิมต่อเลยนะฮะตรงนี้ครับโอ้โหแล้วทางด้านของข้าวเป้งเนี่ยหลังจากที่ทีมเนี่ยก็เสียน็อกไปหนึ่งคนนะครับแต่ว่าลุกขึ้นมาได้แล้วนะครับตรงนี้ครับแล้วสามคิงครับเดินเข้ามาปาดได้มาหนึ่งคิวครับตรงนี้ครับดักโปแล้วปาดมาฟรีๆแล้วเรียบร้อยเป็น double knock ของสามคิงนะครับด้านหลังมีการยิงมาอยู่แต่ว่าไม่ได้โดน damage ใดๆเกิดขึ้นนะครับสามคิงสามคิงกระสุนเหลือน้อยมากๆเก็บขึ้นมา แล้วยังไงดีครับทางด้านของดังเคนเอ็กปา grenade เข้ามาแต่ว่าเขาเปลี่ยนมุมมาแล้วนะครับสำหรับทางด้านของสามคิงแล้วสามคิงเห็นยูพีตรงนี้แล้วเรียบร้อยครับ เค วาย เจ Academy ครับตรงนี้ครับแล้วขับรถมาตกรถสามไปแล้วเรียบร้อยเลยที่โดนน็อกส่วนขึ้นไปเหมือนจากจากคานอนิกแล้วคานอนิกโดดรถลงมาแล้วเรียบร้อยครับโดนปิดออกไปอย่างไวโอ้โหหมวกอาบน้ำตรงนี้ยังรอดไปได้อยู่ครับฟาติดครับโดนทางด้านของไอชินามอนครับน็อกไปแล้วปาดมาเรียบร้อยเป็นไอชินามอนครับเป็นคนน็อกไปโปรแกรสซิฟครับปาระเบิดเก็บทางด้านของเบสเบลโลน็อกไปครับหันกลับมาขวาตรงนี้ไม่มี scope นะครับแล้วควักครับ ไฟกันเข้ามาครับลูกลาบอกไม่มีอะไรให้เสียแล้วต้องการบ้านหลังนี้มากๆครับแล้วเก็บไปเป็น double knock ครับตรงนี้แล้วปาด kill สุดท้ายมาเจอพิจัดแล้วเรียบร้อยครับเป็นที่เป็น kill ปิดไปในเกม โดนโนมี่ครับ แล้วปาดมามุมนี้ซิกแมนครับโดนไฟไล่ก็จริงแต่ว่าสู้ครับตรงนี้กาวิตี้กับซิกแมนแล้วเรียบร้อยครับซิกแมนได้น็อกกาวิตี้ไปงัดเปลี่ยนมาเป็นทางด้านของมินิแล้วนี่ฮะเปลี่ยนกระสุนก่อน แล้วได้ยินเสียงทางด้านของเอ็กเซครับ เอ็กเซ เดินมาเนี่ยพยายามจะ smoke ปิด ซ้ายและขวาครับ ถ้าเหมือนจะเห็นตำแหน่งแล้วนะตรงนี้ปา grenade ดักช่องคอนเทนเนอร์ไปแล้ววิ่งจูเข้ามากูวิกบังครับได้ทางด้านของขนมครับน็อกไป เฮ้ยแล้วเขาเนียนชุบครับตรงนี้ครับตัดสินใจแฟดครับสำหรับซิกแมน ซิกแมนเหมือนจะรู้เชิงครับตรงนี้ครับ แล้วเดินปาดซ้ายมาลุกขึ้นมาแล้วครับกาวิตี้ แล้วเห็นตำแหน่งพอดีแล้วกาวิตี้โดนน็อกไปเป็นน็อกที่สองครับแล้วปาดมาเรียบร้อยเลยครับซิกแมนเก็บ double kill ปิดทางด้าน